สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันกับช่วงเช้าๆกับช่องสาวหม่อง Channel เช่นเคยค่ะ สาวหม่องกะอัปเดตทุเรียนให้พี่น้องได้เบิ่ง หลังจากที่ผ่านหนาแล้งมาวังหันแดดฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องคะแดดฮ้อนคักอีหลีฮ้อน กระดอกกระเดียพุ่นละค่ะ ฮ้อนจนใบกล้วยนี่ ลวกเบิดค่ะ ทุเรียนสาวหม่องกะใบหล่นเบิด ปลูกได้ปีกว่าแล้วเด้อค่ะแต่ว่าบ่งามค่ะเพราะว่าดินบ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวดินมันแน่นหากบ่ได้ซ้อนไซไปใส่ค่ะ วันนี้สาวหม่องก็ฟื้นต้นไม้ก็เริ่มโป่งใบอ่อนขึ้นมาแล้วค่ะ ฟื้นต้นคือการพรวนดินรอบๆทรงพุ่มสาวหม่องก็บ่ได้มีหลักการอิหยังดอกเนาะเฮ็ดตามสภาพที่เราเคยเรียนรู้มาเนาะค่ะเป็นทุเรียนหลังบ้าน บ่ใหญ่แล้วก็บ่โต ก็เลยลองฟื้นเบิ่งค่ะฟื้นให้ถูกรากถูกหยังเพิ่นนี่ล่ะ แต่ว่าฟื้นออกไกลๆค่ะแล้วก็เอาฝุ่นมารอเพิ่นใส่ขี้ถ่านน้อยๆค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า บัดนี้เพิ่นก็สิมีใบอ่อนมาป่งแล้วค่ะฝุ่นขี้งัวนี่สาวหม่องหมักแล้วเด้อค่ะบ่ได้เอามาเพียวๆเด้อพี่น้องหมักแล้วเด้อค่ะ ก็ใส่ปูนขาวนำแน่ บัดนี้สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ กล้องก็บ่โฟกัสเพิ่นสิเริ่มป่งป่งยอดอ่อนขึ้นมาค่ะ ป่งใบอ่อนขึ้นมา แต่บ่ทันได้เต็มร้อยดอกพี่น้องเพราะว่า กำลังอยู่ในสภาพ ฟื้นฟูอยู่ค่ะ พบกับความแห้งแล้งอยู่ เพิ่นก็เลยได้ส่ำนี้ค่ะมันฮ้อนอีหลีพี่น้องขนาดสาวหม่องกางผ้าสแลมไว้ก็บ่อยู่เลยค่ะเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นพูนค่ะใบหล่นเบิดเลยพี่น้องฮ้อนแฮงหลายพันธุ์นี้พันธุ์นกหยิบเด้อค่ะเป็นทุเรียนสายพันธุ์โบราณ ก็สิทนแน่ขนาดใบหล่นเบิดแล้ว ก็ยังแตกยอดค่ะเบิ่ง การแตกยอด สมองสิให้เบิ่งเลยค่ะการแตกยอด ขนาดใบหล่นเบิดแต่ว่าก็แตกยอดออกมาดีอยู่ค่ะ นี่ ระยะแตกยอดนี่แตก แตกหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าใบใบหล่นเบิด สาวหม่องก็ฟื้นดินคือกันค่ะ ฟื้นพื้นดินอ้อมๆคือกันค่ะ แล้วก็ให้ฝุ่นให้ ขี้ถ่านให้โรยปูนขาว คือกันกับฝั่งนี้ละค่ะ ปลูกไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องจักสิเป็นให้หรือบ่หรือว่าบ่เป็นก็ ฟังเบิ่ง ปลูกพอได้อยู่ได้กินค่ะ แต่ว่าบ้านลุงสาวหม่องนี่บ่เป็นหน่วยจักหน่วยเลยค่ะ หล่นเบิดเลยที่สาวหม่องเคยอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันตั้งแต่โดนเติบแล้วนะค่ะที่ปลูกข้างคอกหมูนะพี่น้องท่านใดเป็น เอฟ ซี สาวหม่องก็สิฮู้ดีว่าสาวหม่องอัปเดตให้เบิ่งสองเที่ยแล้วค่ะ ดอกหล่นเบิด นี่ล่ะค่ะ อันนี้สาวหม่องปลูกใหม่ พันธุ์นี้สิเป็นพันธุ์หมอนทองเด้อค่ะ อีกพันธุ์หนึ่งก็สิเป็นพันธุ์นกหยิบ ต้นพุ่นสิไปทางเก่าแล้วค่ะ ปล่อยไป เดี๋ยวหามาปลูกใหม่ค่ะ บ่ยอมแพ้ดอก เพราะว่าสาวหม่องบ่ทันได้มีหลักการอิหยัง มังคุดนี่สาวหม่องปลูกเม็ดเด้อค่ะนี่ แวบๆ ปลูกเม็ดค่ะ นี่ ขนาดปลูกเม็ดก็ได้ส่ำนี้แล้วค่ะ ได้ปีครึ่งแล้วค่ะนี่ ได้ส่ำนี้แล้วนะปีครึ่งนี่ กำลังป่งยอดอ่อนขึ้นมา สาวหม่องบ่ได้กางผ้าสแลมดอกพี่น้อง ปล่อยให้ใบกล้วย ให้ใบกล้วยเพิ่นคลุมเลยค่ะ กล้วยนี่บ่แม่นกล้วยอันนั้นนะคะ บ่แม่นกล้วยน้ำว้าเด้ กล้วยหอมทองค่ะ นี่ ลำต้นฝนตกใส่กำลังงาม กลับมาเบิ่งทุเรียนเฮาอีกค่ะ เห็นบางสวนเพิ่นบอกว่าให้โรยปูนขาวบ่อยๆ ช่วงหน้าฝน เพิ่นก็สิช่วยควบคุมให้ดินร่วน และรากทุเรียนก็หากินได้ง่าย อีกอย่างก็ควบคุมเชื้อราในดินจั่งซี้นะคะ นี่ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ดินนี่สาวหม่องเป็นดินเหนียวค่ะ เป็นดินเหนียวแน่น บ่แม่นดินที่มีลูกหินกรวดเด้อค่ะ ถ้าแถวใดมีลูกหินกรวดเป็นดินหินแห้งซี้นะ ก็สิปลูกทุเรียนได้งาม แต่ว่าบ้านสาวหม่องนี่เป็นดินเหนียวค่ะ แต่ว่าต้นก็โอเคอยู่ดอกค่ะ ฟังเบิ่งสิเป็นให้ได้ส่ำใด ต้นพุ้นก็มันสิโป่งใบ มันสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้ค่ะ ถ้าเพิ่นก็สิตายไปอีหลี สาวหม่องก็ซื้อมาปลูกใหม่นั่นล่ะ บ่ยอมแพ้ดอก อยากมีต้นทุเรียนเป็นของเจ้าของค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยให้ได้กิน ที่ว่าสาวหม่องถ่ายนั่นบ่แม่นของสาวหม่องเด้อค่ะ ของลุงสาวหม่อง ที่ไปถ่ายนะคะ ก็เลยอัปเดตทุเรียนหลังบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะ มันก็ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ใหญ่บ่โตค่ะ แต่ว่าบ่ตายค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็เป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ หลังจากห่างหายไปก็หลายมื้อเติบ ก็บ่ว่างค่ะ ก็ติดภารกิจหลายเรื่องหลายราวเนาะค่ะ เทิงญาติเสีย เทิงพี่น้อง จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ได้มีเวลาได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไปกับต้นทุเรียนนะคะ กำลังแตกยอดค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย ลืมไปพี่น้อง ผู้ใดมีเรื่องราวดีๆ หรือว่าคอมเมนต์มาบอกสาวหม่องได้เด้อเกี่ยวกับต้นทุเรียนค่ะ การดูแล การใส่ฝุ่น การใส่ปุ๋ย เฮ็ดจั่งใด ฟื้นต้นทุเรียนต้องใส่อิหยังกะ คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้สาวหม่องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ